สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รัก และเคารพสู่ผู้สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณนะครับ สถานที่ตรงนี้ครับ สิพาพี่น้องมา มื้อนี้มารับงานครับ ท่านเจ้าภาพ นี่ครับ อยู่บริเวณ ก็คงสิเป็นลานอเนกประสงค์ครับ นี่ มาเด้อขามป้อม ทางคณะกรรมการ นี่ครับ สวัสดีครับ คุณพ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ อันนี้พ่อผู้นำหมู่บ้านนะครับ ทางนี้ <laughs> นะครับ โอ้ อากาศเย็นดีเนาะพ่อเนาะ ครับ ทางเราอยู่ตีนภู
บ้านอยู่ทางไหน
ผมอยู่สารคาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่สิแม่นท่านผู้ใหญ่นะครับ ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน แป๊บเดียวนะครับ หมอลำครับ มื้อแสดงบุญแล้วครับ นางเอกจังสิมา บ้านขามป้อม เว้าง่ายๆ เคยเข้ามาอยู่ตั้งแต่ เดี๋ยวฟังเนาะ มาหยัง มาจุดบั้งไฟ มาจุดบั้งไฟบ้านหยังแถวอยู่ตีนภูนี่ ที่เพิ่นจัด แม่นครับ แม่น แม่น
เลยเข้าไป
มาประจำอยู่
จุดบั้งไฟ
แม่นครับ โอ้
เพิ่นเปิดแข่งบั้งไฟ
แต่สมัย
โอ้ หลายปี โดนเติบแล้วครับ
3 4 5 ปีพุ้นล่ะ มาอยู่
โดนแล้ว
ครับ มีจักหมู่บ้านครับพ่อ
มีสาม อันนี้เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน โอ้ หมู่บ้านขามป้อมเหมือนกัน หังอยู่หมู่ 10 เถิงเข้าไปน่ะ
อันนี้หมู่ 10
อันนี้หมู่ 4
หมู่ 4
หมู่ 4 อันนี้เราเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 12 ทางเข้ามา
หมู่ 4 หมู่ 10 หมู่ 12 โอ้
ครับ
สามหมู่บ้านโอ้
ครับ
บ้านใหญ่ตัวนี้
โอ้ ใหญ่อยู่ครับ อันมองทางเข้าวัดเจ้าขมาจะเห็นบ่อยู่ทางขวามือ
โอ้ ครับ
เป็นวัดเจ้าคณะอำเภอครับ
โอ้
นั่นละ มองงานสิอยู่วัดเจ้าคณะอำเภอละ
เบิ่งบรรยากาศแล้ว เป็นบรรยากาศที่หมู่บ้านที่คล้ายๆ หมู่บ้านที่พัฒนาเติบหนึ่งอยู่
เป็นตาลึงบ่ครับ
เป็นตาลึงไหมครับ ผู้เว้าอยู่นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14คือกันครับนี่
โอ้ เจ้าอยู่ทางไหน
อยู่อำเภอโกสุมพิสัยครับ บ้านแพง บ้านโอท็อปนวัตวิถีคือกัน
โอ้ คือกันนั่นน่ะ
สินค้าโอท็อป มีชุมชน มีโฮมสเตย์ มีหยังคือกันกับหมู่บ้านเฮานี่แหละ
อันนี้ก็เจ้าย้ายตั้งแต่แขก
<laughs> ครับ โอ้ สายงานเดียวกันครับพี่น้อง นี่คือผู้นำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านถึงสามหมู่บ้านครับ มารอรับ แล้วก็มาต้อนรับทำสัญญามื้อนี้ ถือว่าเป็นการว่าจ้างต่อเนื่องจากงานบ้านหยังก็มาลำงวดก่อน บ้านสัมพันธ์
บ้านสัมพันธ์
บ้านสัมพันธ์ ตำบลขัวเรียงเนาะครับเนาะ
ขัวเรียง
อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ นี่ เดี๋ยวพี่น้องก็คุยรายละเอียดกันแน่เติบหนึ่งแล้ว
ยายฤทธิ์ไปเว้าอยู่วัดหมู่บ้านน่ะ
เตี้ย
ทำสัญญา
โอ้
เฮาตรงกับวันที่
วันที่ 9 แต่แม่นบ่ เบิ่งใน
แม่น วันที่ 9 วันที่
9 มีนา
ครับ
9 มีนาเนาะ
ครับ
วันที่ 9
9 เดือนมีนาคม
วันที่ 8 แห่พระเวท บุญกุ้มเขาใหญ่วันที่ 9
เริ่มแสดงเวลากะมาตรฐานคือ 21 เนาะครับเนาะจุด
ครับ
00 น. ถึงสว่าง
ครับ
สว่างเนาะครับเนาะ บ้านเฮา
สว่าง
สว่างก็คือแจ้ง
ครับ
เริ่มแสดง ที่แสดงตรงไหนครับ
วัดราศี
ราศีตัวใดครับ
รอเรือสระอา ซอบอเรือสี
ครับ
วัดราศีเท่านี้แหละครับ บ้านขามป้อม ตำบลขัวเรียง วัดเจ้าคณะเดชพระคุณหลวงพ่อรังสีธรรมสาร โอ้ ครับ ผมก็บ่ทันได้นั่นนะ แต่ว่ามหาก็จะคุยบอก
ในวันที่ 9 มีนาคม 2566 ครับถือว่า
ครับ รายละเอียดอีหยังต่างๆ ก็ได้คุยกับเราเบิดแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
เห็นเราบอกว่าคุยนี่แล้วล่ะ ยังแต่มานี่บ่ให้ นี่ดอกให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมา งานไอ้ของดีชุมแพเฮาวันที่เท่าใดบ่ทมกันหรอกเนาะ
ชุมแพ ช่วงหน้าหนาวนี่คือกันมาแต่เก่า
มีนาคือกันถึง 15 ติ มันวันที่เท่าใด
ถึง 22
เตี้ย บ่ได้ทมกันกับนี่หรอกเนาะ
บ่
ว่ามื้อนี้ทางผู้นำทั้งสามหมู่บ้านครับ หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 10 หมู่ที่ 12 เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน สายงานเดียวกันครับ <laughs> สามสี่ผู้ใหญ่บ้านแล้วครับ
อยู่พุ่นเศรษฐกิจก็สิไคกว่าทางนี้มั้ง
มันก็สิคือกันเบิดล่ะครับ บ่ว่าอยู่ไส ครับ ครับ
เพราะว่าเรื่องกลุ่มโอท็อปเพิ่นก็ต้องเข้มแข็งกว่าทางนี้
ก็อยู่หั่นก็เป็นโอท็อประดับจังหวัด
นั่นแหละ
ก็ระดับประเทศพุ้นล่ะ
จ้ะ
สินค้าก็คือเสื่อกก ทำเสื่อกกครับ สาดนี่ล่ะ
จ้ะ
ขึ้นชื่อให้กับจังหวัด คันมาจังหวัดสารคามเขาก็เกี่ยวกับด้านสินค้าก็คือมาบ้านแพงก่อน อยู่หั่น ก็เฮ็ดคือกัน หมู่บ้านผมก็ชุมชนนวัตวิถีกัน
อันนี้เพิ่นก็มาเรื่อย
ครับ
10 12 13 17 ก็
มาดูงานบ่
มาดูงาน
ครับ
ช่วงนี้ยาก
ก็เซ็นให้เขาเลย
ตั้งแต่มาแต่ก็ยากนำเพิ่น เจ้าเขียนได้บ่ เขียนเนาะ
ติดเบอร์โทรแม่ผู้ใหญ่ไว้นำในทาง
อ๋อ จ้ะ
ครับ เพื่อประสานงาน
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ก็คือเราแบบเรานั่นไปเนี่ย เราก็ใกล้ขึ้น
ใกล้เกษียณไปบ่
เนี่ย ใกล้แล้ว
2 ปี เอาสู้ๆ
เบอร์โทร
087
ร่างกายคนก็บ่แน่นอนเนาะ
218
ทางเที่ยก็ได้
0016
เอาเจ้าเบอร์โทรเจ้าเลย จำได้บ่
09
09 098 ฮะ
098 229.
ก็สิหลายหลังคาอยู่เนาะ ตามหมู่บ้านเฮา จักครัวเรือนครับ ก็
500 ไป 400 กว่า
โอ้ 500 กว่า เกือบ 600 แล้วครับ
เกือบ
บ้าน 500
ครับ 500-600 เลย
98229 0982
อบต. ก็อยู่บ้านเฮานี่บ่
จ้ะ มาแจก มายังอีก 3 มื้อวันเดือน ว่ากันว่า
บ้านโคเมียงอยู่ทางไหนครับ
บ่มี
ค่ะ บ่มี
อ๋อ
เป็นตำบล
เป็นตำบล
เป็นตำบลเดียวที่ร้อยเขตนี่บ่มีชื่อ
มีแต่ชื่อ
มีแต่ชื่อ
ไอ้คือยังตำบลอยู่ข้างบ้านแพงนะ เขาไร่ เขาไร่ บ่มี
มันเลย แต่ก่อนขัวมันคือสะพานเนาะ ผู้เฒ่า
อ๋อ
บัดนี้ไอ้เลียงนี่คือต้นไม้
ครับ
มันจับ
มันได้ล้ม
สะพานไม้
ครับ มันเป็นทางข้ามสิมาพี้ บัดนี้เพิ่นเลยเอาต้นเลียงนี่เฮ็ดเป็นขัวข้าม เพิ่นก็เลยเอิ้นขัวเลียงเป็นที่มาของตำบลครับ
มีที่ไปที่มามี story
มีครับ
มีเรื่องเล่า
ครับ สิข้ามไปตลาดก็ต้องข้ามขอนเลียงนี่ เฮ็ดเป็นขัวแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นก็ข้ามขัว
แล้ววันนี้ ผมก็สิรบกวนเรื่อง ขออนุญาตครับคายอ้อ หอมคายอ้อเด้อครับเด้อ
ครับ
ที่เราสิได้เตรียม
นั่นขายอ้อ ขายอ้อนี่
คายอ้อมื้ออันแสดงเดี๋ยวสิมีฝ่ายประสานงานมาดอกครับ
ครับ
จ้ะ
คันหาจั่งใด
ผมสิโทรหาผู้ใหญ่ก็ได้
โทรหา
ก่อนมื้อหนึ่ง
โทรหามหา
ได้ครับได้ครับ
เราจัดการ
ผมสิส่งไป
แล้วจดมา
ครับเราจัดการเอง
ได้ครับ ครับ
เพราะว่า
หาได้ง่ายๆบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
เงิน ก็บ่หลายบาทดอกก็
ครับ
39 บาท
ครับ
มีขันห้าขันแปดมีธูปเทียนมีดอกไม้
ครับ
มีของไหว้แค่นั้นล่ะครับ
ให้เราพุ่นแล้วเป็นคนรับต้องรับ
ครับผม
โทรหามหารถ
เตรียม
ได้ครับได้
เพิ่นจัดการบ่ได้ยากนำดอก
อยากเตรียม
แล้ววันนี้ผม จะเอา ปฏิทินมอบให้ แล้วก็โปสการ์ดโปสเตอร์นี่แหละไว้จะติด
ติดไว้น้ำสะอาดนี่ล่ะ
เอาผู้ใหญ่นี่ครับ นะครับ คนละแผ่นเนาะของผู้ใหญ่ ติดไว้นำศาลาของผู้ใหญ่ครับของผู้ใหญ่ทางนี้ก็เอาฝากไว้เพิ่นกัน
ครับ
ครับเด้ออันนี้ก็เอาไว้ฝากไว้นี่อันนี้สิเป็น โปสเตอร์ อันนี้ติดนำศาลานำหยังก็ได้ครับเป็นปฏิทิน
ครับ
นำศาลาอเนกประสงค์เฮาก็ได้ศาลาประชาคมเอาขออนุญาตยืนท้ายนำกันเด้อพ่อ เอาใบสัญญามานำครับ นี่ครับจ้างแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัด
ครับเจ้าจับอันนั้น
นะครับ นะครับนะครับนี่
จับอันนี้ครับ
จับไปนั่น
ใบสัญญานี่
นี่จับสัญญา
ใกล้ๆเห็นแล้วครับ
เอาเลยกันนะ
ถือว่าขอบคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่ทั้ง3หมู่บ้านคือบ้าน ขามป้อมตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นของเฮานี่แหละ หลังจากเฮาแสดงบ้านสัมพันธ์ที่ผ่านมาในวันที่21นะ เพิ่นก็ได้ว่าจ้างต่อเนื่องครับ จ้างแล้วครับในวันที่
เก้า
9 มีนาคม 2566 ครับนี่คือเจอกันงานบุญมหาชาติงานวางศิลาฤกษ์แล้วก็งานฉลอง
ถวายอาคารหอประชุม
อาคารหอประชุม
สงฆ์
ของวัดเจ้าคณะอำเภอ
ชุมแพ
ชุมแพครับ โอ้ ถือว่าบ้านใหญ่ครับ บ้านขามป้อมนะครับ ก็ขอบคุณคณะกรรมการ และก็ฝ่ายประสานงานโดยตรงก็คือท่านมหาเนาะ
ครับ
มหา
มหาวสันต์
วสันต์นะครับ ที่เพิ่นนะครับ ได้ติดต่อประสานงานมาให้ทางหมู่บ้านชุมชนของเฮาได้ว่าจ้างหมอลำเพชรลำเพลิน เจอกันครับ จ้างแล้วครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสามหมู่บ้านครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณแม่ผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนครับ
ครับ ครับ
นะครับ เจอกันครับพี่น้อง FC แฟนคลับสุขุสุคนนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาไปติด
เอากัน เพิ่นสิไปติดนำศาลา
แบ่งกันไปติด
ว่าก็เรียบร้อยครับ มื้อนี้มาทำสัญญาว่าจ้าง สถานที่แสดงก็วัดเนาะ วัด เดี๋ยว
ที่แสดงวัดราศีบ้านขามป้อม
ขอบคุณพี่น้องนะครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ นี่สนใจติดต่อว่าจ้างติดต่อได้สายตรงโดยตรงครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดครับ 0885335199 0885335199 นะครับ ติดต่อได้โดยตรงครับ หมอลำเพชรลำเพลิน ลำเพลินขนานแท้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ